แล้วเป่ากันแล้วเหลือสองตัวจะพอหรือ คุณแม่ไม่สั่งเพิ่มเหรอ
ตัวมีอยู่สี่ตัว
มีสิทธิ์ด้วยเองเหรอโอ้ยน้อยจังเลยขอเพิ่มเถอะ สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ เที่ยว และกิจกรรม อันนี้บรรยากาศ นะครับ น่าจะเป็นตลาดเปิดท้าย สถานีรถไฟกุยบุรี เดี๋ยวดูสิคุณแม่ทานอาหารเช้า คุณแม่สนใจอะไรบ้าง อาหารเช้ามื้อนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดู มีหลากหลายนี่ อันนี้ก็เป็นต้มผักกาด อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวาน เขียวหวานไก่ใช่ไหมครับ
เขียวหวานไก่แกงปลาหมูแกงหน่อไม้อกไก่ แกงใบส้มมะขามกับหมู
โอ้
หนูหนูเอาถั่วไม่เอาไม่เอาหมู
คุณแม่สนใจถั่ว
แล้วก็เอาอันนี้
โอ้มีปลาโอกระแลด้วยใช่ไหม
จ้าปลากล้วยปลาโอกะแลผัดพริกถั่วผัดเครื่องใน
โอ้ปลาโอกระแลนี่เค็มไหมครับ
ไม่เค็มค่ะอร่อย
โอ้ยสุดยอด อืม ปลาเค็มอร่อย ว้าวนะฮะเห็นนะครับปลาเค็ม สุดยอด การันตีแล้วว่าอร่อย อ่าสุดยอดสุดยอด นะครับ บรรยากาศ
กะเพราก็สามอย่าง
นะฮะ ฮะ อร่อยเหรอคุณแม่ คุณแม่สั่งพิเศษอะไรใช่ไหม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะ นี่เขาเรียกอะไรนะเครื่องในไก่เหรอ
ผัดเครื่องผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
ผัดกะเพราเครื่องใน เขาท่าเขาท่าเขาท่า ผัดกะเพราเครื่องใน เดี๋ยวดูสิ ขอสำรวจ หืม เอาเอาเอาขอขอขอปลาอกระแลด้วยสุดยอดเลยล่ะ นี่เขาเรียกใบมะขามอ่ะ ใช่ไหม เออ อันนี้ทานกับปลาอกระแล สุดยอดเลย อันนี้อะไร หน่อไม้อ่ะโอ้โห ของโปรดทั้งนั้นเลย นี่ก็อร่อย
นี่ก็อร่อย
นี่ก็อร่อย แล้วขอสองอย่าง
ได้ค่ะ
ขอสองอย่างเขาเรียกอะไรนะอันนี้แกงคั่วเหรอแกงอะไร
แกงคั่วไม่ใช่อันนี้แกงเผ็ดค่ะแกงไก่กับหน่อไม้
แกงเผ็ด หน่อไม้
ค่ะ
แล้วอันนี้แกง
อันนี้แกงคั่วใบมะขามกับหมูสามชั้น
ว้าวสุดยอด ของโปรดของโปรด โอ้ขอสองอย่างแล้วก็ขอปลาอกระแร้
เอาข้าวไม่เยอะหรอคะ
ข้าวไม่เยอะ พอแล้วครับเช้าเช้าทานนิดหน่อย อือหือนี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยว ตรงนี้ชื่อร้านคุณป้าอะไร
ร้านป้าตุ้มค่ะ
ป้าตุ้มอ่าร้านป้าตุ้มใครที่ผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านป้าตุ้มนะครับ สุดยอดอาหาร ข้าวแกงเนาะ ข้าวแกงอ่าอร่อยมากนะครับ
แกง
อยู่ ตลาดเปิดท้าย สถานีรถไฟกุยบุรีใช่ไหม อ่าตลาดเปิดท้ายสถานีรถไฟกุยบุรี
ปลาตัวใหญ่นะคะ
โอ้ไม่ไม่แม่เอาปลาออก อ่าได้นู่นแล้วครับได้นู่นแล้วครับได้นู่นแล้วครับ ขอบพระคุณมากปลาอกระแรนี่สุดยอดนะครับ ไหนว่าไม่เค็ม หาทานยาก นะครับ ตรงนี้เราจะใช้คำว่าสังเกตอะไร ตรงนี้ บ้านกำนันเหรอบ้าน
บ้านอันนี้บ้านผู้แทนเก่าค่ะ
บ้านใครนะ
บ้านผู้แทนสำเภาประจวบเหมาะ
อ๋อเหรอ ว้าวบ้าน
ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซม
กำลังซ่อมแซมอยู่นี่นะฮะบ้านผู้แทนสำเภาประจวบเหมาะ เดี๋ยวนี้แกยังอยู่ไหม
อะไรนะคะ
แกยังอยู่ไหม
แกเสียไปแล้วค่ะแกเสียไปสามสี่ปี
อ๋อเสียไปแล้ว อ๋อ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 เสียไปแล้ว นะร้านนี้ก็อยู่หน้า บ้านอดีตผู้แทนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับนี่นะกำลังซ่อมแซมอยู่ บ้านโอ้สวยสวยงามมาก โอ้สุดยอดเลย นะครับบ้านสวยบ้านสวยมากแบบกึ่งโบราณโบราณหน่อยแต่สวย สวยมากเลยนะบ้าน
ค่ะ หลายปีแล้วค่ะก็ ฉันเกิดมานี่พอรู้ความได้นี่มีแล้ว
โอ้บ้านเก่าอายุเป็นร้อยเลยสิงั้นน่ะ
ร้อยขึ้นค่ะ
โอ้ ตัวนี้บูรณะต้องดีเลยนะถ้าไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันเสียรูปทรง ดูนะฮะสวยนะครับ ยังเป็นโครงเก่าอยู่พอเห็นนะฮะ บ้านเก่าเป็นบ้านของ อดีตผู้แทนสำเภาประจวบเหมาะณเวลานี้ในว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วบริเวณตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปสัมผัสตลาดกันทีหลังแต่ตอนนี้ ขอทานอาหารก่อน ร้านป้าตุ้มใช่ไหม ร้านป้าตุ้มนะครับใครที่ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุน ร้านป้าตุ้มการันตีได้ว่ากับข้าวที่นี่ข้าวแกงที่นี่อร่อยมากอร่อยทุกอย่างด้วย นะครับปลาก็ไม่เค็ม นะฮะเดี๋ยวนู่นคุณแม่ตุ้ยๆอยู่นู่น เดี๋ยวดูคุณแม่หน่อย แม่โอ้ว้าวเผลอแป๊บเดียวคุณแม่หมดแล้วเนี่ยอร่อยมาก โอ้แล้วเป่ากันแล้วเหลือสองตัวจะพอหรือ คุณแม่ไม่สั่งเพิ่มเหรอ
ตัวมีอยู่สี่ตัว
มีสิทธิ์ด้วยเองเหรอโอ้ยน้อยจังเลยขอเพิ่มเถอะเออ เพื่อความอร่อยนะครับเป่ากระแลนี่เป็นเสน่ห์นะครับนี่นะฮะเขา ลืมแล้วตรงนี้แกงอะไรนะลืมแล้วเนี่ยแกงอะไรนะ สองอย่างนี้แกงอะไรนะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงใบส้มมะขาม
ใบ
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน อ่าแกง หน่อไม้กับใบมะขามอ่อนนี่ได้ปลากระแลมาแล้วนะครับสุดยอดนี่รอบนี้นะขอทานปลากระแลหน่อยสุดยอดเลยนะครับร้านป้าตุ้มนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กิ้งๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านป้าตุ้มนะครับ สุดยอดมากเลยร้านตรงนี้อร่อยจริงๆนะครับ
คะคุณพ่อ
อ่าแล้วนะครับนี่นะแกง เรียกแกงอะไรนะแกงมะขามใบมะขามอ่อน
เออ
จะแกงส้มเนอะ น่าจะเป็นทำนองนั้นนะ
เออ
ใส่กะทิด้วยอร่อย
เอออร่อยอร่อยทั้งคู่เลยอร่อยทั้งคู่เลย
อืม สุดยอดครับ
ไอ้หน่อไม้ก็อร่อย
เดี๋ยวชิมหน่อไม้หน่อย
อืมหน่อไม้อ่อน นะ
อืม
อืมอร่อย
อร่อยครับ อร่อยเลย
ปลาล่ะครับ ปลาล่ะ
อ้าวเดี๋ยวขอชิมปลาหน่อย ว่าปลาเนี่ยเป็นไง
อืม
รสชาติ เค็มไม่เค็ม
อืม
อืม นี่เรียกปลาอกกระแลนะครับ
อืม
ปลาอกกระแล สุดยอด ชิมดู
อร่อยนะ
อืมโอเคนะแม่ไม่เค็ม กำลังดีเลย
อืม
ทานกับแกง
เออ
ทานกับแกงไปด้วยสุดยอดเลย
อืม อืม
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับสุดยอดเลยครับ ตัวนี้ติดใจแล้วนะเนี่ยอันหลังต้องมาอีกแล้วเนี่ย สุดยอดเลย อืม ร้านป้าตุ้มนะครับอร่อยมากเลยครับ อยู่หน้า บ้านอดีตผู้แทนสำเภาประจวบเหมาะ ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรนะตลาด ตลาดกุยบุรีนะครับตลาดกุยบุรีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อืม ใครที่ผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ อร่อย
อร่อย
สุดยอดเลย ปลาอะไรอร่อยหาทานยากเลยนะครับ อืมอืม
บางร้านเขาจะทอดไม่กรอบ เพราะอันนี้จะขายแค่ตอนแค่ สิบเอ็ดโมงสิบโมงก็บางทีก็เก้าโมง
ก็หมดแล้ว ก็หมดแล้ว
ตอนบ่ายไม่ขาย
ขายดี อืมสุดยอดสุดยอดเปิดกี่โมงอ่ะ
เปิดตีห้ามีแล้วค่ะ
เปิดตีห้า
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงก็หมดแล้ว
ค่ะ
ทุกวันหรือว่ามีเว้น
บางบางบางทีมันก็บางวันถ้าวันไหนไม่นี่มันก็จะเหลือมั่งนิดๆหน่อย
เอ่อขายทุกวันหรือว่ามีเว้นวัน
ๆทุกวันค่ะ
ขายทุกวันไม่ผิดหวัง
ถ้าวันไหนไม่ไหวจริงๆก็ยืนนั่งค่ะ
ครับขายที่ผ่านมานะฮะไม่ผิดหวังนะครับมาทานได้นะครับอร่อยมากลืม
ชื่อร้านอะไรนะคะคุณพ่อ
<coughs> ร้านป้าตุ้มป้าตุ้มร้านป้าตุ้ม
ตุ้ม ปลาตุ้ม
อืมลืมถามนะอันนี้จานเท่าไหร่อ่ะ
ป่ะแบบนี้
จานเท่าไหร่
อะไรนะคะ
นี่จานเท่าไหร่
สามสิบบาท
โอ้ไม่แพงสุดยอดเลยนะครับ อร่อยด้วยสามสิบบาทเองนะอย่าลืมนะฮะแวะมาได้เลยนะครับ อืมอืม อร่อยมาก ทานเพลิน ชอบจังเลย เปล่ากันแล้ว
ก้างกึ้งก็กินได้
บางที่มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่อร่อยมันเค็มจัด แต่นี้กำลังดีนะทานกับแกงนะปกติบ้านเรามีบ้างไหม
ช็อกโกแลตบ้านเราก็มีค่ะ
นี่แถว
ค่ะ แถว
ริมเล
ชายทะเลแถวปักทองเจียวโพเรียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปากของเกียวโพเรียง
ทุ่งน้อย
ทุ่งน้อย
ค่ะ
ดอนยายหนู
ตอนเย็นหนู
ขาวแดง
อ่าขอแดงก็มีค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยเหมือนพันนี้แหละค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมโอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคหมายว่าถ้าที่หัวหินไม่มีก็ซื้อแถวนี้ได้
ค่ะ
หรือแถวนี้ไม่มีไปซื้อหัวหินได้
แต่แต่ว่าหินนี่เขามาส่งที่นี่เขาเอามาส่ง
อ๋อขาประจำกัน
ค่ะเขามาส่งเขามาส่งแม่ค้าตลาดเราไปรับมาจากแม่ค้าตลาดอีกที
อ๋อขา โอ้ ขาโอเคเขาส่งประจำอย่างนั้นก็โอเค อืม ไปได้เลย
นี่แม่ค้าตอนเย็นเนี่ยแม่ค้าบ้านเราตอนนี้เขาทำเองก็ซื้อตรงนี้ตอนเย็น
ตรงนี้
ตอนเย็นค่ะ
อันนี้มาจากตรงไหน
อันนี้ก็ซื้อมาจากข้างล่างบ้านเรา
อ๋อปากคลอง
ค่ะเขามาเขามาทำเค็มเอง
อ๋อ อืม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 แล้วก็เค็มมากไหม
อร่อยแบบนี้แหละก็ทำตรงนี้อร่อย
ไม่เค็มมาก
ค่ะ
อื
ทำไม่เค็มมาก
ม อืมอืมสุดยอด
ก็ทำขายวันต่อวัน
ครับ
ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไร
ที่นี่พอหาทานได้ไง แต่ถ้าไปบางที่แล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะแล้วรสชาติก็ มันไม่ใช่
ที่อื่นนะเหมือนกับไปเที่ยวที่อื่นพอไปกินกับข้าวอ่ะเขาทำน่ากินนะ เขาทำน่ากินแต่ว่า
อืม
รสชาติสู้ที่ตามบ้านนอกไม่ได้
ครับ นี่แบบ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับอร่อยมาก นี่ ใครที่อยู่ริมเลนี่ถ้าไม่รู้จักป่าโอกแลนี่รู้จะว่าไงเลยนะ อืม อร่อยมาก อร่อยนะครับ อืม อืม ชมคลิปนี้ ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กิ้งๆให้ด้วยนะครับสันสนออนทัวร์ ขอบพระคุณมากครับ ข้าวแกงของร้านป้าตุ้ม อร่อยมากครับพิสูจน์แล้วยืนยันได้ว่าอร่อย นะฮะแล้วก็โชคดีด้วยนะครับ เป่าก็แล้วไม่คิดตังค์นะครับแถมให้ด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ